นี่มาพร้อมกับ Mi สิบ T Pro นะคะ กล้องใหญ่มาก หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซล เรามาลองใช้ฟีเจอร์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ ไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแคนดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้แคนดี้จะพามาดูโชว์พิเศษนะคะ แต่จะเป็นที่ไหน แคนดี้ขอเช็คเมคอัพแล้วก็เตรียมความพร้อมกับกล้องโทรศัพท์มือถือตัวนี้ก่อนค่ะ โอเคค่ะ ทุกอย่าง perfect นะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ วันนี้แคนดี้มาพร้อมกับ Mi สิบ T Pro นะคะ กล้องใหญ่มาก หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซล เดี๋ยวเรามาลองถ่ายรูปกัน แล้วก็ฟีเจอร์เขาจะแน่นขนาดไหน ไปชมกันค่ะ
Hi, how are you, Candy?
สวัสดีค่ะ มามา
สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ วันนี้มาดูโชว์พี่ปันโดยเฉพาะเลย
Thank you for coming to the House of Heals. เข้ามาดูข้างในไหมคะ
โอเค ค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปค่ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวเจอข้างใน
โอเคค่ะ เรามาลองใช้ฟีเจอร์ของเขากันเลยดีกว่าค่ะ นี่พี่ปานแคนดี้มีอะไรจะอวดด้วย
จ๋ามีอะไรคะ
Mi สิบ T Pro นะคะอัดวิดีโอทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังไปในวินาทีเดียวกันได้เลย
อ๋อ เราก็จะเห็นตัวเราแล้วก็เห็นสิ่งที่กำลัง
ใช่
broadcast อีกฝั่งหนึ่งอยู่
ค่ะ ถูกต้องเหมาะมากสำหรับคนที่แบบทำ
เก๋มาก
vlog ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปนั่งคุยกันดีกว่า
ไปกันค่ะ
อยากทราบที่มาที่ไปของร้าน
จ้ะ
House of Heals ค่ะพี่ปานเป็นยังไง
House of Heals นะคะเป็นร้านที่เรารู้สึกว่าเป็นบ้าน เป็น warm environment gay friendly environment คอนเซปต์ร้านแล้วเนี่ยชัดเจนมากว่าเป็น jungle fantasy wonderland เรามีเสา มี pole dancing เป็นเสา competition grade
อ่าจะเรียกได้ว่าที่นี่เป็นแบบศูนย์รวมของ drag queen ที่เดียวในประเทศไทยเลยป่ะคะ
ไม่ใช่แค่ drag queen อย่างเดียวเป็นศูนย์รวมคนที่เป็นเทพในแต่ละแขนงของศิลปะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักร้องที่เก่งที่สุด
ค่ะ
drag queen ที่เก่งที่สุดทุกคนจะมาโชว์พลังที่นี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูพี่ปันโชว์
แคนดี้โชว์เองด้วยดีกว่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าแคนดี้จะรับคำท้าพี่ปันไหมอ่า
เอ้ ย
ตอนนี้นะคะพี่ปันก็ไปเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูพี่ปันโชว์แต่ว่าเรามาเก็บรูปบรรยากาศดีกว่านะคะ นี่นะคะเขาจะมีฟิลเตอร์ให้เล่นอีกมากมายเลย นี่มันก็จะดูดสีไปตามสีต่างๆทำให้รูปภาพเนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้น เดี๋ยวเราจะใช้ฟิลเตอร์นี้ในการถ่ายรูปดูนะคะ แล้วเรามาดูกันว่ารูปจะออกมาเป็นยังไง ไปถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ โอ้โห สนุกสนานมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม ยังไงแคนดี้ขอไปสนุกต่อนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย Mi สิบ ที Pro ห้า จี ปลุกพลังความคิดสร้างสรรค์ในตัวคุณ